สวัสดีค่ะทุกคน ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีข้อมูลเข้ามามากมาย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของฝ่ายแสงหรือฝ่ายมืด เพราะว่าตอนนี้กำลัง เขาเรียกว่าไขว้กันนั่นเองนะคะกำลังต่อสู้กันนั่นเอง ก็เลยมีข้อมูลเข้ามามากมาย หลายคนก็เลยตัดสินใจไม่ได้ว่า จะเชื่อข้อมูลของใครดี แล้วก็มาถามพี่ต้อยหลังไมค์มากมายเลยนะคะ พี่ต้อยน่ะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเอง เชื่อมั่นในจิตวิญญาณของตัวเอง แล้วก็เชื่อในฝ่ายแสงสหพันธ์กาแลกติก Galactic Light Frog หรือว่าสหพันธ์กาแลกติกแห่งแสงนั่นเองค่ะ พวกเขาบอกเสมอว่า ถ้าเรามัวแต่ติดตามหรือว่าหลงเชื่อข้อมูลเท็จหรือว่าติดตามข้อมูลเท็จหรือว่า เผยแพร่แชร์ข้อมูลเท็จต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้อื่นสับสน แล้วก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับเลื่อนมิติขึ้นไปสู่มิติที่สูงขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราหันมาสนใจความจริง เชื่อในแสงสว่าง เชื่อในกาแลกติกแห่งแสงได้ channel ออกมา หรือว่าในการที่เขาได้พูดออกมาผ่านผู้คนต่างๆ หรือว่าเขาเรียกว่าผู้คนทำงานส่องแสงด้านจิตวิญญาณที่เขาสามารถจะข้อมูลเขาสามารถที่จะเชื่อถือได้ อันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยค่ะ และพี่เต้ยก็ไม่ได้ว่าอะไรหากว่าหลายคนอาจจะไปเชื่อข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่ง ที่บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดน้ำท่วมภาคใต้หรือภัยพิบัติที่เกิดในฟิลิปปินส์ศรีลังกา อินโดนีเซีย หรือว่ามาเลเซีย และเขตภาคใต้หาดใหญ่หรือสงขลาหรือว่าภาคใต้นะคะ หลายคนน่ะจะเชื่อในข้อมูลต่างๆที่เข้ามาแล้วส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเกิดจากฮาร์ปใช่ไหมคะ เครื่องมือฮาร์ปหรือว่าเครื่องมือที่ถูกสร้างขึ้นโดยฝ่ายมืดที่เขาหรือว่าผู้นำโลกเขาสร้างขึ้นมา แต่พี่ต้อยอยากจะบอกว่า สหพันธ์กาแลกติกแห่งแสงหรือว่า Galactic Light Frogs เขาได้ทำลายเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือฮาร์ปไปแล้วนะคะ ตอนนี้เครื่องมือฮาร์ปที่ใช้ในการที่จะ ทำให้เกิดไฟไหม้สึนามิหรือว่าน้ำท่วมภัยพิบัติต่างๆนั้นน่ะได้ถูกทำลายไปตั้งนานแล้วค่ะถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีเครื่องมือฮาร์ปบนโลกของเราแล้ว ตอนนี้ฝ่ายมืดหรือผู้ควบคุมโลกเขาไม่สามารถที่จะใช้เครื่องมือฮาร์ปในการที่จะไปข่มขู่ประเทศต่างๆ หรือว่า ใช้เครื่องมือฮาร์ปเนี่ยในการไปทำลายประเทศต่างๆได้นั่นเองค่ะ ทีนี้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรล่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะ ที่เกิดขึ้นในน้ำท่วมในเขตภาคใต้เกิดจากความถี่ของคนเขาเรียกว่าคนบริเวณนั้น ไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นแสงสว่างตรงนั้นแล้ว มันก็ทำให้เขาเนี่ย ช่วยได้หรืออะไรไม่ใช่นะคะ แต่อันเนี้ยมันเกิดจากพลังงานมวลรวมค่ะ มวลรวมของสถานที่นั้นๆ หรือว่าบริเวณนั้นๆนั่นเอง ถ้าเกิดว่า คนส่วนใหญ่ในภาคนั้นๆหรือว่าในจังหวัดนั้นๆส่วนมากค่ะส่วนใหญ่เขามีความถี่การสั่นสะเทือนที่เป็นต่ำหรือว่าด้านมืดหรือว่าต่ำมากๆเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้สถานที่ตรงนั้นเนี่ยเกิดขึ้นความถี่ของการสั่นสะเทือนต่ำนั้นได้เพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจากความถี่นะคะพี่ต้อยเคยบอกแล้วและพี่ต้อยก็เคย เขียนบอกแล้วว่ามันไม่ได้เกิดจากฮาร์ปและพี่ต้อยบอกว่ามันเกิดจากความถี่ของคนที่นั่นแต่คนที่เป็นแสงสว่างที่อยู่ในเขตของภาคใต้ก็มีเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆของเราแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีชีวิตรอดนะคะเขาไม่ได้เสียชีวิตไปแล้วถึงแม้จะเกิดน้ำท่วมหรืออะไรพวกเขาก็แค่สูญเสียสิ่งของไปแต่ว่า ของต่างๆพวกนี้มันก็จะสามารถหาใหม่ได้นั่นเองแต่ว่าสำหรับพื้นที่ที่เขาเสียหายมากหรือว่าคนที่เสียชีวิตไปหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เกิดจากการสั่นสะเทือนของความถี่ของเขาเพราะว่า เนื่องจากว่าความถี่ของเขาเนี่ยมันมีการสั่นสะเทือนที่ต่ำมากนั่นเองค่ะไม่ใช่ว่าไปเหมารวมว่าทุกคนโอ้โหมีความสั่นสะเทือนต่ำเธอถึงได้เป็นแบบนั้นถึงได้เป็นแบบนี้ไม่ใช่นะคะแต่อันเนี้ยทุกอย่างเนี่ยในแต่ละจังหวัดหรือว่าในสถานที่ที่มันเกิดอุทกภัยต่างๆหรือว่าภัยพิบัติต่างๆหรือว่าเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่มันเลวร้ายต่างๆเนี่ยมันเกิดจากความถี่ของพลังงานของมวลรวมของคนเป็นกลุ่มอะค่ะกลุ่มใหญ่ และพลังงานบริเวณนั้นมันทำให้เกิดขึ้นการสั่นสะเทือน ความถี่ทำให้เกิดสิ่งต่างๆที่มันเลวร้ายเกิดขึ้นในบริเวณนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเราคือพลังงานใช่ไหมคะพวกเราคือสนามพลังงานแม่เหล็กดึงดูดไฟฟ้าสามารถที่จะดึงดูดสิ่งที่ดีและไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเราหรือว่า ในความเป็นอยู่ ในชีวิตของเราต่างๆเนี่ยมันจะดีไม่ดีหรือว่ามันจะสมบูรณ์พร้อมหรือไม่เนี่ยมันก็ เกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของเรานั่นเองหรือว่าพลังงานแห่งแรงดึงดูดความคิดของเรานั่นเองนะคะความคิดของเราถ้าเกิดเราคิดว่าเรามีแต่ความสมบูรณ์พร้อมสุขภาพร่างกายแข็งแรงหน้าตาสวยงามหรือว่าเราดูเด็กตลอดเวลาอย่างพี่ต้อย50กว่าแล้วเนี่ยค่ะพี่ต้อยก็จะพยายามสร้างความสั่นสะเทือนสูงว่าตัวเองยังเด็กสาวอยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะสร้างความถี่ การสั่นสะเทือนสูงด้วยการทานอาหารที่มัน เป็นพืชผักผลไม้พี่ต้อยจะไม่ทานเนื้อสัตว์พี่ต้อยไม่ทานเนื้อสัตว์มาหลายปีแล้วนะคะแล้วก็พยายามทำ จิตใจให้รื่นเริงสดใสอยู่เสมอสร้างความถี่การสั่นสะเทือนสูงแล้วก็จะ พูดคิดทำในสิ่งที่มันถูกต้องพี่ต้อยจะ มีวินัยในการที่จะปฏิบัติตนเองค่ะทำสมาธิอยู่กับตัวตนให้มากจะไม่ค่อยรับโทรศัพท์ใครเท่าไหร่แต่ว่านอกจากว่าจะคุยกันเรื่องที่มันสำคัญจริงๆเรื่องการตื่นรู้หรือเรื่องราวต่างๆจริงแต่ว่าเรื่องส่วนตัวหรืออะไรพี่จะไม่ค่อยเล่าให้ใครฟังแล้วก็จะไม่ค่อย ที่จะเอาหน้าออกมาข้างนอกอย่างนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันคือทางกายภาพพี่ต้อยก็จะไม่ค่อยสนใจค่ะและพี่ต้อยก็จะสนใจทางด้านจิตใจจิตวิญญาณมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่า เขาหาตัวตนภายในมากกว่าที่จะไปพูดคุยกับคนนู้นคนนี้หรือว่า สนใจสิ่งภายนอกพี่ต้อยจะไม่สนใจเลยพี่ต้อยจะไม่วิ่งหาสิ่งไหนภายนอกเลยจะสนใจแต่เข้าหาตัวตนภายในค่ะแล้วก็จะสร้างความถี่การสั่นสะเทือนสูงก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยสร้างความถี่การสั่นสะเทือนสูงนะคะเพื่อที่จะให้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีทั้งสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ การงานการเงินหรือว่าเรื่องความรักเนี่ยประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ และวันนี้พี่ต้อยก็ เข้าใจนะคะว่าหลายคนเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงดีไม่รู้จะเชื่อใครดีแต่พี่ต้อยอยากจะบอกว่าให้เชื่อตัวของเราเองค่ะเพราะตัวเรานั้นคือจิตวิญญาณคือพลังงานและตัวเราเนี่ยคือเป็นคนที่เชื่อได้มากที่สุดคือตัวตนภายในของเราตัวเราเนี่ย ก่อนที่เราจะเชื่อข้อมูลไหนเราจะต้อง คิดพิจารณาก่อนว่ามันใช่หรือไม่ใช่แล้วก็ให้เราเชื่อในความจริงนะคะหากว่าเรา สร้างความถี่ต่ำเนี่ยมันก็จะดึงดูดสิ่งที่มันเป็นลบเข้ามาในชีวิตของเราแล้วก็ เครื่องมือฮาร์ปเนี่ยมันไม่มีแล้วค่ะแล้วก็ไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วและสภาพอากาศเนี่ยฮาร์ปก็ไม่สามารถจะควบคุมได้สภาพอากาศของโลกของเราเนี่ยเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนสูงของสถานที่นั้นๆหรือว่าบริเวณของประเทศนั้นๆนั่นเองนะคะและน้ำท่วมของทุกภาคในประเทศไทยเนี่ยมันก็เกิดขึ้นบ่อยมากและเมื่อไหร่ที่ผู้คนเนี่ยมีการสั่นสะเทือนต่ำมากเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายเกิดขึ้นได้ในทันทีแล้วก็โดยที่ไม่ได้ทันตั้งตัวนั่นเองค่ะ และผู้นำโลกต่างๆเนี่ยค่ะเขาก็พยายามจะสร้างความสั่นสะเทือนให้กับคนบนโลกอยู่แล้วเพราะเขาเห็นเราเป็นแค่ทาสแค่นั้นเองการช่วยเหลืออะไรต่างๆเขาก็จะไม่ค่อยมาสนใจหรือว่าช่วยเหลือเพื่อให้เราเกิดความกดดันเกิดความเครียดผู้คนเศร้าโศกเสียใจร้องไห้หรือว่าเจ็บปวดเนี่ย สิ่งเนี้ยมันจะช่วยทำให้โลกพังทลายมากขึ้นและเขาสามารถที่จะควบคุมคนที่มี อารมณ์การสั่นสะเทือนหรือความถี่ต่ำได้นั่นเองค่ะ พี่ต้อยไม่ได้กล่าวพาดพิงถึงคนทางภาคใต้หรืออะไรต่างๆไม่ใช่เลยค่ะเพราะว่าคนมีทั้งดีและไม่ดีเนี่ยมันมีอยู่ทั่วโลกจริงๆมันมีอยู่ทุกภาค เราก็ให้เราพิจารณาเอานะคะว่าสถานที่ตรงนั้นน่ะมีอะไรบ้างแล้วก็มีคนที่นั่นจิตใจเป็นยังไงมันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับคนใดคนหนึ่งไม่ใช่หมายความว่าทุกคนที่นั่นเขาจะเป็นคนไม่ดีคนที่เป็นผู้บริสุทธิ์สัตว์ผู้บริสุทธิ์หรือว่าเด็กบริสุทธิ์ก็เสียชีวิตมากมายแล้วก็สัตว์เนี่ยก็เสียชีวิตไปเยอะเลยนะคะ มนุษย์เนี่ยมักจะทานเนื้อสัตว์กันแล้วก็ทำลายสัตว์ตอนนี้สัตว์ก็ไม่อยู่กับมนุษย์แล้วค่ะ มีสัตว์ ตายมากมายเลยเต็มไปหมดเลยทีนี้พวกเขาก็ไม่ได้อยู่ให้พวกคุณได้กินพวกเขาแล้วเขาก็ไปอยู่โลกอื่นดาวอื่นแล้วค่ะ ถ้าสถานที่ใดมีแต่ความรัก ผู้คนพูดจาดีต่อกันรักกันสามัคคีกันที่นั่นก็จะมีแต่ความสุข แต่สถานที่นั้นน่ะมันมีพลังงานด้านลบเยอะ ธรรมชาติในสถานที่นั้นก็เลยเสียสมดุลก็เลยทำให้เกิดภัยพิบัตินั่นเองค่ะสำหรับวันนี้พี่ต้อยจะพูดในเรื่องตรงนี้แค่นี้ก่อนนะคะหวังว่าทุกคนคงจะไม่สับสนนะคะ ถ้าเกิดใครจะเชื่อพี่ต้อยก็ได้ไม่เชื่อพี่ต้อยก็ได้ไม่เป็นไรค่ะแต่พี่ต้อยพูดในความจริงเท่านั้นค่ะแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะจาก Boos Day ค่ะ